เรามาดูตัวของไฟล์นะครับ ที่เราต้องขอจากพวกแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับ โดยผมจะยกตัวอย่าง ตัว แพลตฟอร์ม Shopee นะครับ ซึ่งเราสามารถเอาไปใช้กับพวก แพลตฟอร์มอื่นได้นะครับ ก็คือขอเหมือนเหมือนกันนะครับ ตัวของ Order All นะครับ Order Report นะครับ Income Report นะครับ Shopee Pay Report Wallet นะครับ แต่พวกเนี้ยเราจะมาทำเป็น Pivot Table มากระทบยอดนะครับ พวกนี้ก็จะมีตัวของเอกสาร ต่างๆ ที่เราต้องไปดาวน์โหลดนะครับ อันนี้คือตัวอย่างหนึ่งแพลตฟอร์มนะ เดี๋ยวถ้าเกิดใครติด ปัญหาตรงไหนเดี๋ยว จะมาสอบถามกันอีกทีหนึ่งนะครับผม